ท้องถนนคือห้องทำงานของผม คือคำขวัญประจำตัวที่ท่านยึดมั่นมาตลอด แม้จะมียศถึงพลตำรวจตรี แต่ก็ยังสามารถพบท่านปฏิบัติหน้าที่จราจรบนถนนทุกเช้า
ทุกวันนะครับตั้งแต่เช้าก็มีหน้าที่ดูแลจุดไหนที่มีการติดขัดก็เข้าไปทะลุทะลวงให้เกิดการไหลลื่นของการจราจรในการจะแก้ปัญหาจราจรนั้นนะครับจะต้องรู้ปัญหาจริงๆจะต้องลงมือสัมผัสบนทางเท้านะครับต้องเข้าจัดระเบียบรวมทั้งการจอดรถไม่ถูกต้องนะฮะเช่นรถรับจ้างกรุงเทพมหานครเป็นเมืองเล็กๆแต่หนาแน่นไปด้วยปัญหาจราจร สามารถจะแก้ได้ด้วยวินัยและน้ำใจของผู้ขับขี่ทุกๆท่านครับแก้ง่ายนิดเดียวนะครับทุกคนไม่ปาดไม่แทรกไม่แซงและไม่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุส่วนตำรวจจราจรทุกท่านนะครับขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ก็เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นฮีโร่กันทั้งประเทศเลยนะครับ
ดูรายละเอียดและสมัครได้ที่
คุณขับรถดี คุณมีน้ำใจ คุณไม่ประมาท คุณก็เป็นฮีโร่ได้นะครับ